Pixelmon Zero เซิร์ฟเวอร์ Minecraft โปเกมอนสุดมัน คนเยอะ กิจกรรมเพียบ ทั้งยังมีไอเทมแฟชั่น โปเกมอนหายาก skin แปลกๆ รวมถึงระบบเด่นๆ ไม่ซ้ำใครอย่างการจัด ranking รออะไรอยู่ล่ะ เข้ามาลองกันได้เลย
ครับสวัสดีครับพวกผมนะครับ TaiGn นะครับ วันนี้อยู่ในเกม miniworld Block Art นะครับในอีก part หนึ่งแล้วนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยฝากทุกคนด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะฮะ ส่วนใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะ ก็กดติดตามไว้แล้วก็ฝากทุกคนช่วยกันกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม โอเคครับ วันนี้นะครับอยู่ใน map เดิมนะครับใน part ที่สามนะครับก็คือ map Attack on Titan เอช ดี นะฮะ โอเค วันนี้นะครับก็ตามที่บอกไปใน part ที่แล้วนะครับ เราก็จะมาเล่นไททันตัวหนึ่งนะครับ เป็นพลังที่แบบโหดมากๆนะครับ ก็มาเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็เราต้องเข้านี่เลยกดกระเป๋าก่อนนะครับ แล้วก็เลือกนะฮะ สุ่มดีไหมสุ่มดีไหมทุกคนสุ่มสุ่มเนาะสุ่มเนาะ ได้อะไรอ่ะ เราได้อะไรอ่ะ เดี๋ยวโอเค กด Y เลยทุกคนกด Y นี่เอ้ยนี่มัน Founding Titan เนี่ยโอเค ไหนดูที่เป็นอะไรอ่ะอู้ ทุกคน เฮ้ยเนี่ย ทุกคนดูดูนี่ดูนี่คือใครที่แบบไม่ได้อ่าน นี่ใครไม่ได้อ่านมังงะอาจจะงงว่าร่างนี้มายังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูต่อใน เอส เอส สี่ เอาเองนะครับน่าจะเป็น part สองนะฮะเออร่างนี้นะครับก็ Founding Titan นะครับ น่าจะเป็นไททันต้นกำเนิดหรือเปล่าพลังอันนี้นะฮะชีดโคตรโหดเลยทุกคนดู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 ก็มีอยู่สองอย่างนะครับทุกคนนี่ไม่มีสาม skill นะฮะแล้วก็อาจจะต้องใช้เหรียญทองนิดนึงนะครับ ใช้ประมาณสี่เหรียญนะฮะก็ผมเติมไปแล้วนะโอ้ก็ยอมเจ็บตัวนิดนึงนะครับ เพื่อเอามาเล่นให้ทุกคนได้ดูนะครับผมโอเค skill แรกนะฮะ คลิกขวาก็คือเหมือนเป็นการปล่อยคลื่นออกไปเหมือนเดิมก็คือเหมือนการโจมตีธรรมดานะครับผม skill ที่สองนะฮะก็อะไรอะทุกคนอะไรอะเอ้ยมีมีแสงสว่างวับแล้วคือไม่มีอะไรเหรอเดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยวคือก็คือเหมือนใช้พลังอะไรอย่างงี้ปะคำรามดิ โอ้ยเลือดห้าร้อยครับเลือดห้าร้อยจะพยายามจะตายนะครับแล้วก็ skill ที่สองมันจะไม่มีอะไรนะ ไม่ไม่มีอะไรจริงเหรอ ขอไป skill สามเลยได้ไหม โอ้ยทุกคนโอ้โหนี่นี่นี่โอ้โห skill สาม นี่เลยทุกคน skill นี้เป็นการเรียกไททันมหึมาออกมา ชีดเอาดิ โอ้แต่ skill นี้รู้สึกว่าจะเป็น skill ระเบิดโอ้โห น่าจะแรงน่าดูนะครับแต่ผมชอบ skill สามอ่ะ โอ้ยแล้วคืออันนี้มันใหญ่มากเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมขอขอลองเปลี่ยนเป็นหมดหมดนี้เนี่ยโอ้โห ทุกคนจะเห็นรอบตัวได้นะครับเป็นร่างโครงกระดูกนะฮะแล้วก็เป็นหัวเอเลนรู้สึกว่าไอ้ skill นี้เนี่ยจะอ่าเรียกมาได้สาม สามตัวนะครับ โอ้ยระเบิดดิ เชดโคตรโหดนี่นี่นี่เรามองในมุมมองนี้ผมว่ามุมมองนี้ก็เล่นสนุกนะ โอเค ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะมันลองถล่มเลยนะเออถล่มไอ้เจ้าไททันพวกนี้โอเคผมมันเชิญมาแล้วแล้วก็ไอ้ไททันมหึมาพวกเนี้ยนี่มีตั้งหกตัวนะครับนี่กองทัพไททันนะเราจะมาถล่มโลกนี้กันนะครับจะเหยียบโลกนะฮะ เอ้ยโอ้โหระเบิดไหม เอ้ยทำไมมันยังไม่ตายเหรอ โอเคโอเคไหนรถถังระเบิดยังนะครับมองไม่เห็นเลยรถถังโอ้ดีนี่นี่ยังเหลือเจ้ามาเล่กันอยู่นี่นายโอเคเราเอ๋ยคือเราแทบไม่ต้องทำอะไรนะครับ โอ้โหพลังไททันของเรานี่บัญชาตัวอื่นนี่บอกเลยว่า easy นะฮะ โอเคเหลือเหลือแกงนู้นแกงนู้นด้วยมามามาเรียกออกมาเรียกออกมาเอ๋ยเรามีลูกน้องแบบโอ้โหอย่างเยอะทุกคน นี่มาดีมาดีโอเคอันนี้ระเบิดนี่ระเบิดเอ๋ย เหมือนพอเรากดใช้เนี่ยจะเพิ่มการฮิวขึ้นมาโอ้โหอย่างนี้แม่งเหมือนอมตะว่ะโอ้โหแล้ว skill โจมตีแม่งอย่างแรงนะทุกคน คำรามคำราม เอ๋ยเอ้ยโอ้โหสุดยอดเลยก็คุ้มค่านะครับแนะนำว่าให้เติมกันนะฮะบอกเลยคุ้มค่า คือใช้แค่สี่เหรียญทองเองนะครับ ไหนไหนใครใครจะเอาอีกใครจะเอาอีกวะฮัลโหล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 ระเบิดกลางวงมาเลยเนี่ย ทำอะไรได้ก็คือแค่ระเบิดป่าวะก็ไม่ตายอยู่ดี แต่คือข้อดีคือเราสามารถใช้อันนี้นี่สามารถเรียกไททันออกมาเพื่อมาเหยียบพื้นโลกใบนี้เป็นไงเป็นไงไหนไหนเด็กแก๊งไหนดูดิโอ้โหบอกเลยว่ามีสี่ห้าตัวนี่ไททันตัวอื่นที่จะพยายามทำร้ายผมนี่คือไม่รอดนะทุกคน เออเหลือแก๊งนู้นแก๊งนู้นเออแก๊งนู้นอีกแก๊งนู้นอีกนะฮะ เรียบร้อยโหตัวเราใหญ่ไงตัวเราใหญ่ มันเหยียบอย่างนี้ได้ปะพระสุธากัมมนะอะไรสักอย่างไอ้ที่มันเหยียบอะเหยียบพื้นอะเออ โอเคโอ้โหลูกน้องเรานี้จัดการหมดนะครับแล้วก็ไหนดูสิเฮ้ยผมว่าตัวมันใหญ่นะดูดิ โอ้โห เฮ้ยเราความสูงของเรานี่คือเกือบเกือบเท่าไอ้นี่เลยนะครับเรือเหาะนะฮะมันยิงมาแล้วมันยิงแล้วหลบได้ ไหนดูดิอัญเชิญดิอัญเชิญลูกน้องไปถล่มอันนี้คืออันนี้ผมอาจจะสู้ไม่ได้นะคน สู้ได้อยู่โหเลื่อนประมาณร้อยหนึ่ง เฮ้ยโอ้ยยิงได้รัวๆอ้าว easy อย่างเงี้ยไอหัวไอหัวไม่มง <laughs> โอ้ยดีอ่ะโอเคนี่ไงเรือเหาะเรือเหาะบอกเลยว่าไม่ได้กินเรานะครับตัวเรามันใหญ่ไง แต่อย่างวะโอเคเรียบร้อยแล้วเออเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าเราไป summon พรรคพวกของเราแม่งให้ทั่ว map เลยไหม เออเราต้องเรียกออกมาประมาณล้านตัวดิเออ โอ้ยผมบอกเลยอีกเรือนเอ้ยอีกลำหนึ่งอีกลำหนึ่งเนี่ยขอเคลียร์ก่อนขอเคลียร์ก่อน ไม่โดนหรอกอุ้ยโดนโดน <laughs> เต็มหัวเอ้ย อุ้ยเริ่มเริ่มเริ่มง่วงแล้วเริ่มง่วงเอ้ยมาดิมาดิ โอเคเราเอาลูกน้องของเรามาอยู่ข้างบนดิ มา โอ้ลูกน้องโอเคเราจะปล่อยให้ลูกน้องเราจัดการนะฮะ เดี๋ยวเหลือแก๊งนี้ว่ะแก๊งนี้เฮ้ยแต่ผมผมตอนแรกผมคิดว่า skill มันน่าจะมีอะไรแบบโหดๆกว่านี้นะ สรุปแล้วก็คือเหมือนมีการเรียกมาอย่างเดียวนะฮะ ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับแต่เขาอาจจะทำเพิ่มก็ได้ปะวะ ไม่มีอะไรเนาะ นี่เราสามารถ craft ได้แล้วนะครับถ้าเราจะกลับไปเป็นคนต่อแต่ผมว่าผมไม่มั่นใจว่าถ้าผมกลับไปแล้วเนี่ยผมอาจจะต้องเสียเสียสี่เหรียญอีกหรือเปล่านะครับก็ไม่ไม่เอาดีกว่า ไม่งั้นเดี๋ยวไม่คุ้มนะครับโอ้โหต้องสี่เหรียญทองนะ ไหนไหนตรงนี้ตรงนี้ดิเฮ้ยมันทำไมมันยิงกันวะ เอ้ยไอพวกทหารมาเล่อันนี้ทหารไออ๋อมันก็ยิงไททันอยู่แล้วนี่เพราะว่าไททันพวกนั้นเป็นพวกไร้สตินะฮะ โอเคระเบิดโชว์ดิ บุมบุมบุม โอ้โหเลือดเราแม่งเลือดประมาณตั้งห้าร้อยให้ตายเถอะใครมันจะสู้ได้วะเหรอ แต่คืออาหารจะหมดแล้วอ่ะอันนี้มันหิว เฮ้ยทุกคนดูดิอาหารผมผมเริ่มหมดนะครับมันก็จะอาการเอื้อเอื้อเหมือน Minecraft อ่ะ โอ้ยเดินเดินผ่านมาเดินผ่านมานี่นี่นี่ไอ้พวกนี้มันเดินตามเรามานะครับเป็นองครักษ์ของเรานี่เอง โอ้บอกเลยว่าทำอะไรเราไม่ได้หรอกนี่นี่ ตอนแรกผมคิดว่ามัน summon เพิ่มได้อะไรประมาณเนี้ยรู้สึกว่าสูงสุดอยู่ประมาณห้าสี่ห้าตัวนะครับนี่ห้าตัวเนาะ นี่มันก็จะตามเรามาเรื่อยๆนะครับคือถ้าเราแบบเดินไปไหนนะก็มันจะเดินตามแล้วก็ warp ตาม ชีสอันนี้ฮิวดิ เวลาฮิวมาเนี่ยควรเพิ่มอาหารได้หน่อยวะ <laughs> โอ้โห ขี้งกจังเลยอาหารเราหมดไงถึงเรื่องเราจะเพิ่มนะครับแต่ก็โอเคไม่เป็นไร นี่ลูกน้องลูกน้องบอกเลยว่าลูกน้องมาถล่ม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 ไม่หมดเลย ดูดิว่าจะเก็บได้เท่าไหร่ เหมือนจะไอ้ part ที่แล้วนี่ไอ้ตัวที่มันยิงปืนนี่มันจะโอเคกว่าปะวะ <laughs> แต่คือตัวนี้มันได้หล่อเท่ไงทุกคน เออเคลียร์ให้หมดเลยเคลียร์หมดเลย ถ้าเขาทำแบบว่าเราเหยียบบ้านแล้วมันระเบิดได้ก็คงน่าจะน่าจะสนุกน่าดูนะฮะ ฮิวก่อนดิโอเคตอนนี้เลือดเราจะเริ่มลดแล้วเพราะว่าอาหารเราหมดนะครับ เออ มาฮิวให้เต็มบอกเลยว่ามีฮิวสบายสุดๆนะฮะ อันเชิญเราเชิญลูกน้องมาดิ โอเคเหมือนจะมีคนลุมลุมโถมผม โอ้เป็นไททันไททันตัวแค่นี้บอกเลยสู้ไม่ได้อ่ะโอ้พลังของเรานี่มันสุดๆแล้วทุกคนมันโอเวอร์เกินไปไหนขอดูหน้าหน่อยดิ โอ้มองไม่ได้นะทุกคนโอ้นี่นี่มองมุมมองนี้ได้อย่างเดียวเหรอโอ้ กดผิด ให้ตายเถอะนะอยากเห็นหน้าเอเลนวะ เฮ้ยผมอยากเห็นหน้า ไม่อยากเห็นไอ้ตัวข้างล่าง รู้สึกว่ามันกล้องมุมกล้องนี่คือจะเสยไม่โดนนะครับทุกคน เห็นแต่หัวโอเค เห็นแต่หลังก็ยังดีช่างมันเถอะเออไอ้ไอ้นี่มันไม่ใช่ละนี่ไม่ใช่ละเดี๋ยวนะจะตายจะตาย โอ้โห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  โอ้โหคือ skill สองแม่งแบบกดทีเดียวฮิวเต็มเลยอะ เชดสุดโกง เราสามารถใช้พลังโจมตีพรรคพวกเราได้ป่าวะไม่ได้ใช่ไหมโหถ้าได้ก็บ้าเลยครับ เฮ้ยเหมือนเพื่อนเราเจ็บด้วยปะ ไหนไหนตัวนู้นตัวนู้นโอ้ยตัวนู้นจากไฟอะครับโอ้เดินมาสีน้องชายเออติดติดติด เอ้ยฮิวโชฮิวโชรู้จักฮิวโชเปล่า ก็ได้ห้าสิบอันนะผมว่าเนี่ยไม่น่าจะน่าจะได้มากกว่านี้นะครับสำหรับไอ้ตัวเนี้ย ก็ผมผมผมว่ามันไม่ค่อยเก่งนะแต่คือถ้าเราเอาไปสู้ในโหมด พี วี พี เนี่ยน่าจะโอเคคือแบบโกงน่าดูนะเว้ยเพราะว่าเราสามารถอัญเชิญลูกน้องมาได้ห้าตัวนะครับแล้วก็ โอ้โหดูดูดูพลังฮิวดิ เชื่อพลังพลังฮิวแม่งคือแบบฮิวเต็มอ่ะ อันนี้จะ โอ พี สุดนะครับไม่แปลกเพราะว่าต้องใช้ทองซื้ออะสรุปแล้วคือก็ โอ พี แหละจริงเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนดูนี่ดิขนาดเล่นกับบอทนี่บอทมันสู้เราไม่ได้เราทั้งถึกแล้วก็โจมตีโอ้โหพลังนี่หลากหลายนะฮะ สุดๆไปเลยตัวนี้ เดี๋ยวเราขอเคลียร์ให้หมดก่อนขอเก็บสักหกสิบแล้วก็พอ นอกใน part นี้นะครับก็มารีวิวให้ดู ก็ใครที่แบบอยากโหลดนะบอกอีกทีนึงนะครับต้องดาวน์โหลดเกม miniworld block art มาก่อนนะครับแล้วก็ ดาวเออต้องใส่ ดี map นะครับก็ไปดู part ที่หนึ่งได้นะครับเผื่อใครยังไม่รู้นะฮะ โอเค เดี๋ยววันนี้นะครับก็น่าจะมีประมาณนี้เหมือนเหมือนจะไม่ได้อะไรมาก <laughs> เพราะพลังมันก็ไม่มีอะไรมากเหมือนกันอัญเชิญแล้วก็นู่นนี่นั่นแล้วก็ตูมตามตูมตามนะครับก็ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะฮะ ใครที่อยากให้ผมเล่น map อะไรนะแนะนำว่าลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับจะพยายามพยายามเล่นนะเว้ย พยายามเล่นเลยแหละเนาะ โอเคเดี๋ยววันนี้จะลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพบกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย